มีบ้านมีสวนมีชีวิตที่เรียบง่าย นี่คือรูปแบบที่ทำไมคนที่ใช้ชีวิตไปสักพักแล้ว จะไม่อยากอยู่กรุงเทพต่อ ในการเดินทางเราเห็นคนที่กลับภูมิลำเนาทำให้ท้องถิ่นนั้นๆ
และ
กลับมามีชีวิตชีวาทั้งตัวของผู้ที่ได้กลับมาด้วยที่ดูมีชีวิตชีวาจนน่าอิจฉาในบางโอกาสให้ย้อนไป
รวม
10-20 ปีก่อนที่ไม่ได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพคงดูเชยในสายตาบางคนในเวลานี้ทุกอย่างดูกลับกันอย่างสิ้นเชิง
การ แต่
ทั้งหมดนั้นคงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนลมได้เริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้ว
ว่า
บางครั้งชีวิตเราคงต้องการบททดสอบเราเชื่อเรื่องเวลาที่เหลืออยู่หรือเชื่อในเป้าหมายที่วาดไว้ออกเดินทางผ่านทุกสุขจนมาถึงวันนี้ทุกเป้าหมายนั้นถูกทิ้งได้เสมอ
ก็ ว่า เมื่อ
เราต้องพบกับความไม่แน่นอนที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเวลาที่เหลือของเรานั้นมากพอสำหรับเป้าหมายทุกอย่างในชีวิตหรือเปล่า
จะมี
ตอนนี้เราก็แค่ทำทุกวันให้มันดีเท่านั้นเอง
ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นของหาลูกหลานมีโอกาสกะวางแน่เด้อการงานคิดฮอดผู้ของทางอยู่บ้านบ้านนา เฮา มากินกับข้าวลวกผักกับป่นฝีมือแม่ ไปหว่านแหหาอยู่หากินกับยี่พ่อ ไปอยู่เมืองใหญ่ภาพจำเก่าลืมแล้วไปนอคันยังคิดพ้อให้เฝ้ากลับมาเวลายังมี ลูกลาเอ๋ยแม่ของทางสู่คำเศร้า ป่านนี้เจ้าเป็นจังใดเนาะลูกเอ๋ยสำบายดีบ่คำเป็นคำถามที่คุ้นเคยอาจเป็นคำเชยเชยจากหัวใจผู้เป็น แม่ ลูกลาเอ๋ยเมื่อบ้านเฮาได้มือใด คำถามย้ำย้ำในใจอยากเว้าเมื่อบ้านแน่กลับมาเบิ่งหน้าเติมฮักเติมแหงให้พ่อแม่ถูกความเหงารังแกกลับบ้านแน่เด้อ